รายการหมอพัช พลัส พอดแคสต์ นำเสนอเรื่องราวของข้อดีข้อเสียของน้ำตาลกลูโคสและน้ำตาลฟลุกโตส เราควรเข้าใจร่างกายให้เหมือนพิมพ์เขียวอ่านให้ออกเหมือนคู่มือ เพราะร่างกายไม่มีอะไหล่เปลี่ยนและไม่มีปุ่มรีเซ็ต โดยทั่วไปแล้วการบริโภคน้ำตาลทั้งกลูโคสและฟรุกโตสในปริมาณที่พอเหมาะนั้นมีความปลอดภัย แต่การบริโภคน้ำตาลฟรุกโตสในปริมาณที่มากเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพมากกว่าเนื่องจากร่างกายต้องใช้ตับในการเผาผลาญฟรุกโตส ซึ่งอาจนำไปสู่การสะสมไขมัน และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวานชนิดที่สอง และโรคหัวใจ กลูโคสเป็นน้ำตาลที่ร่างกายสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานได้โดยตรง และเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ หากบริโภคกลูโคสมากเกินไป ร่างกายจะเก็บสะสมไว้ในรูปของไกลโคเจน หรือเปลี่ยนเป็นไขมัน การบริโภคกลูโคสในปริมาณที่พอเหมาะ เป็นสิ่งจำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย ฟรุกโตส เป็นน้ำตาลที่พบมากในผลไม้และน้ำผึ้ง ร่างกายต้องเปลี่ยนฟรุกโตสให้เป็นกลูโคสที่ตับก่อนนำไปใช้ ซึ่งอาจทำให้ตับทำงานหนักเกินไป การบริโภคฟรุกโตสในปริมาณมาก อาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวานชนิดที่สอง และโรคไขมันพอกตับ สรุป ทั้งกลูโคสและฟรุกโตสเป็นน้ำตาลที่ร่างกายต้องการ แต่ควรบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะ การบริโภคน้ำตาลฟรุกโตสมากเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพมากกว่า ทางที่ดี เราควรงดน้ำตาลเพื่อลดการเกิดโรคต่างๆ และช่วยลดการอักเสบของร่างกายได้ เพราะอาหารที่เราทานต่อวันมีปริมาณน้ำตาลเพียงพอแล้ว เราไม่ควรต้องเอาน้ำตาลเพิ่มในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ทุกชนิด น้ำผึ้ง น้ำหวาน หรือสารทดแทนความหวาน